เคยไหมครับที่คิดอยากจะผลิตสินค้าสักชิ้นหนึ่งที่ไม่เคยมีใครผลิตมาก่อนนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ การคิดนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับแต่ก็มีวิธีดีๆที่จะทำให้เกิดขึ้นได้นะครับลองมาที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายนนี้ดูสิครับในวันนั้นจะมีงานที่ชื่อว่า NSTDA Investor Day 2013 ซึ่งเป็นงานที่หยิบเอา 10 นวัตกรรมที่คัดสรรมาแล้วจากงานวิจัยนับพันชิ้นทั่วประเทศนะครับพร้อมที่จะออกมาเป็นสินค้าเพื่อการจำหน่ายมีตลาดรองรับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำกำไรให้กับผู้ลงทุนได้ดีมานำเสนอให้ชมกันครับที่ผมไปแอบเห็นมาแล้วก็มีกับยากำจัดศัตรูพืชที่ไม่ใช่สารเคมีนะครับทดสอบแล้วว่าใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมในพื้นที่ไร่จริงๆไม่มีสารตกค้างที่เป็นพิษ ตอนนี้ทางนักวิจัยก็ได้พัฒนากระบวนการผลิตให้สามารถทำได้ในคุณภาพที่สูงนะครับแล้วก็ได้ด้วยในปริมาณที่มากด้วยครับ ดูระบบที่สามารถหาช่องว่างสำหรับจอดรถโดยใช้แค่กล้องตัวเดียวไม่ต้องติดเซ็นเซอร์เอาไว้ที่ทุกช่องจอดรถ ระบบนี้ยังบอกได้ว่ามีความพยายามที่จะขโมยรถเกิดขึ้นที่ช่องจอดรถนั้นๆนะครับรวมถึงสามารถที่จะจดจำทะเบียนรถเพื่อตรวจสอบการเข้าออกของรถได้ด้วยนะครับ มีเครื่องตรวจสอบเชื้อราอะฟลาท็อกซินในอาหารที่ใช้งานได้ง่ายนะครับอ่านผลได้อย่างรวดเร็ว ใช้เทคโนโลยีกราฟีนที่เพิ่งได้รับรางวัลโนเบลมาเป็นเครื่องการันตีในความเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตจริงๆนอกจากนี้ก็ยังมีหุ่นยนต์สำหรับช่วยทำกายภาพบำบัดนะครับเชื่อมต่อเข้ากับเกมคอมพิวเตอร์ให้เล่นได้อย่างสนุกสนาน มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ผมเห็นแล้วอยากเอามาผลิตซะเองเลยนะครับทั้งเครื่องนับจำนวนเซลล์จำนวนเม็ดเลือด แล้วก็มีมีดผ่าตัดนิ้วล็อกนะครับมีเฝือกอ่อนที่ย่อยสลายได้ มีเม็ดอมที่ทำจากสมุนไพรไทยโบราณหญ้าหมอน้อยนะครับที่ใช้เลิกบุหรี่ได้โดยไม่มีผลข้างเคียงเลยครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในงานนี้ก็คือการนำเสนอ 10 เทคโนโลยีที่น่าจับตามองในอนาคตนะครับจากท่านดร.ทวีศักดิ์ กออนันตกูลซึ่งท่านมาเล่าให้เราฟังปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ 2 เทคโนโลยีจากปีก่อนๆที่ท่านเคยพูดถึงไว้นะครับมี 3D printer กับอิเล็กทรอนิกส์พิมพ์ได้นะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นเข้ามาสู่ท้องตลาดกันแล้วนะครับ มาฟังว่าปีนี้จะมีเทคโนโลยีอะไรเด็ดๆที่ต้องจับตามองกันอีกนะครับ ในงานนี้ก็ยังมีปาฐกถาพิเศษจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็มาฟังคำแนะนำดีๆจากผู้เชี่ยวชาญทางธุรกิจนะครับแล้วก็ยังมีบูธให้คำแนะนำในการลงทุนต่างๆนะครับทำยังไงให้เราสามารถลดภาษีได้ 200% งานนี้มีมาบอกให้หมดเลยนะครับวันพฤหัสที่ 12 กันยายนศกนี้นะครับที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ ที่เซ็นทรัลเวิลด์บริเวณราชประสงค์นะครับ กับงาน NSTDA Investor Day 2013 ครับเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วโชคดีอาจจะได้แท็บเล็ตติดมือกลับบ้านไปฟรีๆด้วยนะครับ